ครับสวัสดีนะครับ วันนี้กลับมากับช่อง Ford by โอ บิ้วๆนะครับ โอประจำอยู่ที่เป็นที่ปรึกษาการขายอยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับ เพราะเราคือผู้เชี่ยวชาญด้านฟอร์ดนะครับผม ก่อนรับชมคลิปเต็มๆนะครับฝากทุกๆท่านนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้โอด้วยนะครับผม วันนี้นะครับโอมากับรุ่นเจ้ายอดนิยมเลยนะฮะ DBL XLS นะครับ วันนี้โอมากับสีขาวนะครับ รุ่นย่อยรุ่นนี้นะครับ สีนี้ไม่ต้องเพิ่มค่าสีนะครับ จัดหนักๆครับ มีจำนวนจำกัดและด้วยนะครับ อยู่ที่ส่วนลดหนึ่งแสนบาทนะฮะ หรือว่าจะดาวน์ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์สี่ปีก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผม เดี๋ยวมาดูดีกว่าครับว่ารุ่นนี้มันน่าใช้ยังไงนะครับ ค่าตัวเขาน่ารักมากนะครับ อยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมอ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่าเรามาดูกันนะครับผมนี่เลยนะครับ เจ้าตัว DBL XLS นะครับ เป็นรุ่นยอดนิยมนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวนี้นะครับ ราคาพิเศษจริงๆนะฮะ ราคาไม่ถึง เก้าแสนเนาะ นี่โอไลท์มาดูตั้งแต่ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถให้ดูนะครับ ขึ้นง่ายเช่นเดิมครับของ Ford ของเรา นี่นะครับคุณลูกค้า สตาร์ทปุ๊บนี่ครับไฟ C-clamp จะขึ้นเลยนะครับเป็นไฟออโต้แล้วนะ แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เราดับเครื่องยนต์นะครับโอ้ทำให้ดูนะ ระบบไฟจะส่องสว่างเพิ่มเติมยังอยู่นะครับ นี่ครับ ไฟ C-clamp ยังติดให้อยู่ชั่วขณะนิดนึงนะฮะก็คือส่องสว่างเบื้องต้นให้ดูก่อนนะครับส่วนไฟที่สว่างมากนะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ มากับข้อไฟตัดหมอกเป็นโครเมียมแล้วนะครับคุณลูกค้า มากับกระจังหน้าสีเทากาไฟนะครับโอมารีวิวเดิมๆเนาะลูกค้าอยากแต่งแบบไหนก็บอกได้นะครับนะครับ พอเราเว้นไปช่วงสักนิดนึงอ่ะประมาณ สามสิบ วินาทีนะครับ ไฟ C-clamp ก็จะดับลงแล้วนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียว ตัวนี้นะครับเป็นเทอร์โบเดี่ยวนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ เกียร์หก speed นะครับ เป็นเกียร์ออโต้แล้วนะครับ คุณลูกค้าเอาไปใช้ลุยๆได้เลยนะฮะ ก็คือขับได้ครับในมงในเมืองต่างจังหวัดก็ถือว่ากำลังแรงม้าก็เหลือๆประมาณนึงเลย ในส่วนของตัวนี้นะครับ ยางนะครับ อันนี้ยางเดิมๆโรงงานนะครับ ก็จะให้มาขอบ สิบเจ็ด นะครับ เป็นของ Bridgestone นะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นยางขนาด สองห้าห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะครับ ถ้าเกิดลูกค้าไม่ชอบยางเดิมก็เปลี่ยนได้นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยอยู่ที่ความชอบของลูกค้านะครับ อย่าเน้นเดิมๆเน้นแต่งนะครับ แต่งเหมือนแนวแรปเตอร์ก็มีนะครับโอดีไว้หลายคลิปนะ ไปย้อนดูกันได้นะครับ ถือว่าพิเศษเลยทีเดียวครับรุ่นนี้ ครับโอให้มาดูด้านหน้าเต็มๆนะครับ อันนี้แหมเอกลักษณ์พิเศษของ Ford นะครับ ไม่พูดไม่ได้นะ เดี๋ยวโอลองหมุนพวงมาลัยให้ดูนะครับ ขออนุญาตขึ้นนะครับผม นี่เลยครับ สังเกตไหมครับว่าตอนนี้โอหมุนพวงมาลัยไปด้านซ้ายนะครับ ไฟตัดหมอกด้านซ้ายจะขึ้นนะครับถ้าเกิดโอหมุนมาทางขวาฮะ นี่เลยครับ เห็นไหมมันจะขึ้นด้านขวาให้เลยนะครับ โอ้โหถือว่าดีครับระบบนี้ก็คือช่วยส่องสว่างนะครับ เวลาเราเดินทางมืดๆเนาะก็คือเวลาเราเลี้ยงพวงมาลัยเนี่ยแสงสว่างด้านนั้นก็คือจะว่างจะสว่างเป็นพิเศษนะครับผมถือเป็นระบบที่ดีมากเลยนะฮะ เป็นไงบ้างครับหน้าเต็มๆที่โอไปทำ present เมื่อสักครู่นี้นะครับ แต่เมื่อไหร่ที่เรา หักพวงมาลัยตรงนะครับ ไฟตัดหมอกด้านทั้งสองข้างนะครับ ก็คือจะประสานงานกันนะครับ อันนี้ดับเครื่องยนต์แล้วนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ พิเศษเช่นเดียวกันนะฮะในส่วนของตัวด้านล่างนี้นะครับ oil cooler ขนาดใหญ่นะครับ นี่คือระบายความร้อนค่อนข้างดีมากนะครับ แอร์ของ Ford เย็นเร็วนะฮะ นี่นะครับมาในส่วนของด้านท้ายของเจ้า DBL XLS นะครับ ในส่วนของเจ้าตัวนี้นะครับ เช่นเดิมครับ อันนี้ไม่พูดไม่ได้นะครับ ตัวบันไดท้ายนะครับ ก็จะเป็นเอกลักษณ์พิเศษของ Ford นะครับ เราสามารถปีนได้ง่ายมากนะครับ นะครับปีนตรงนี้ปุ๊บก็ขึ้นได้เลยนะฮะ ไม่ว่าจะสูงขนาดไหนก็สามารถใช้ตรงนี้ได้บันไดข้างนะครับ ขนาดใหญ่นะครับ แข็งแรงทนทานครับ มีตัวกันลื่นให้ด้วยนะฮะ โชว์ครับผมในส่วนของตัวนี้นะครับ จะเป็นแหนบด้านนี้นะฮะแล้วก็จะมี นี่เลยครับ สังเกตไหมครับว่าตรงนี้จะมีร่องนะครับ นี่เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะฮะนี่ ก็ป้องกันเวลาเราทรงตัวนะครับนี่ครับ มันจะลดแรงกระแทกเพิ่มเติมให้ได้ด้วยนะครับ เอกลักษณ์พิเศษของ Ford เลยทีเดียว นี่ครับนี่ที่โอซูมให้ดูนะครับเห็นไหม เราสามารถมองทะลุไปได้อีกฝั่งเลยนะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Ford ได้เลยนะครับตัวนี้ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ไว้ใส่ roll bar เพิ่มได้นะครับ คุณลูกค้าไม่ต้องเจาะตัวถังรถให้เสียเลยนะฮะ เขาเจาะรอไว้ให้เรียบร้อยแล้วนี่ลองบีบให้ดูครับ บีบปุ๊บก็คือเปิดได้เลยเห็นไหมครับ มีทั้งหมดหกจุดนะครับคุณลูกค้าถ้าไปใส่ roll bar เพิ่มก็คือจบเลยนะครับ ตัวนี้รถใหม่กิ๊กเนี่ยนะฮะ ออกไปปุ๊บก็คือใส่กระบะ liner ของแท้ของ Ford ให้เลย นี่ แข็งแรงครับ กล้องหลังจะอยู่ด้านนี้นะครับ อยู่ใต้โลโก้ฟอร์ดสีน้ำเงินนะครับ บันไดท้ายนะฮะแข็งแรงทนทานครับมีไฟสองป้ายให้ด้วย แล้วก็จะมีคำว่า Ranger ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะก็ดูคลิปโอเนี่ยบางทีลูกค้าชอบสั่งอักษร Ranger มาติดนะครับ อยากได้ก็บอกได้ครับ เดี๋ยวโอจัดให้นะ แล้วก็มีระบุรุ่นรถให้นะครับ ตรงนี้ เอ็กซ์ แอล เอส นะครับผม ในท้ายรถนะครับ ตัวนี้โอต้องเกริ่นนิดนึงครับ จะเป็นเบาะผ้านะครับ เบาะผ้าเดิมๆโรงงานก็สวยนะครับ แต่เกิดลูกค้าอยากดูเป็นเบาะหนังเพิ่มก็สะกิดมาบอกได้ครับ อยากได้แบบไหน offer ได้นะฮะหรือว่าจะดูราคาทุนพิเศษให้เลย นี่ครับไฟ แอล อี ดี ทั้งคันแล้วนะครับ ตรงแถวสองเนี่ยมีที่ชาร์จแบตให้ด้วยนี่ครับ ใส่จุกเข้าไปก็คือชาร์จได้เลยนะครับ ที่เปิดประตูของ Ford นะครับนี่ จะเป็นเอกลักษณ์พิเศษนะครับอ่า ไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือจะอยู่ตรงที่หนีบประตูตรงนี้ ที่วางแก้วขนาดใหญ่นะครับ ผมจะเสริมนิดนึงครับมีสังเกตนะครับคุณลูกค้าสังเกตเนี่ย ตรงที่คนนั่งนะครับ จะมีที่ใส่เอกสารให้ด้วยนะฮะ อ๋อสมมติเรานั่งด้านหลังเนาะจะมีเอกสารวางแล้วก็สามารถเสียบตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับโอพามาดูภายในห้องโดยสารนะครับ ข้างในข้างๆดูดีเลยทีเดียวนะครับถือว่าเป็นรุ่นกลางๆแต่ถามว่าก็ให้มาดีเลยนะฮะบอกได้เลย นะครับช่องแอร์ไลน์ Infinity ขนาดใหญ่นะครับ เกียร์หก speed นะครับสามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ตรงนี้นะครับ นี่เลยแล้วก็จะมีปรับ manual ได้ตรงนี้ด้วยนะฮะ สามหน้าจอ Sync โฟร์ เอ ครับข้อดีของเขานะครับก็คือจะต่อ Apple CarPlay นะครับ Android Auto ได้นะครับ
ถึงดอกกล้วยไม้ค่ะที่
นะฮะแต่ปุ๊บมาเลยครับเร่งทรงเร่งเสียงตรงนี้ได้ครับใช้งานง่ายครับ
ใส่ช่อ และเขียนสวยงามเล็กน้อยอ่ะแล้วก็วางไว้รอบๆด้วยแนวตั้ง
ก็จะลิงก์กันเลยครับ สามารถตั้งกับพวงมาลัยตรงนี้ได้ด้วยนะฮะ
นะคะ
นี่
เป็นวางตามกำแพง
เลยครับสามารถกดตรงนี้ได้เลยมีมาให้แล้วครับ รับเข้าโทรเข้าโทรออกโทรศัพท์นะครับปรับหมวดปรับโหมดการขับขี่นะครับ แล้วก็สั่งงานด้วยเสียงนะฮะอ่า ถือว่าให้มาครบครันเลยทีเดียว
มัน น้อย
ในส่วนของหน้าจอนะครับนี่ครับ แสดงผลขนาดใหญ่นะครับ
หมอดู
มีถึงสี่โหมดการขับขี่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นโหมด ปกตินะฮะ อ่าแนวประหยัดก็ได้ครับรถติดๆก็สามารถปรับตรงนี้ได้ หน้าจอเขาจะลิงก์เปลี่ยนสีให้ด้วยนะครับนี่สังเกตไหมครับ
ไว้อะไร
ถ้าเราปรับโหมดปุ๊บหน้าจอก็จะเปลี่ยนสีให้ด้วยนะครับผม โอ้โอเคครับมีปรับฟงปรับไฟตรงนี้ได้นะครับจะเป็นแนว auto หรือ manual หรือว่าปรับระดับ
ที่เห็นในภาพนี้
แสงไฟก็คือสามารถหมุนได้ตรงนี้นะครับ ตอบโจทย์ครับลูกค้าใช้งานง่าย
นี้ก็มาศึกษานะคะ
นะครับระบบล็อกประตูนะครับปรับกระจก
แฟนเก่ามาขอคืนดี
ซ้ายขวาสามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะครับผม
ที่
โอเคครับแต่ก่อนจะอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวนี้เขาโยกมาไว้ตรงนี้แล้วนะฮะ
ความจริง
เดี๋ยวมาสรุปโปรโมชั่นดีกว่าครับโอ้โหตัวนี้น่าจับจองมากนะครับ ครับมาครับโอมาสรุปโปรโมชั่นของเจ้า DBL XLS สีขาวกันนะครับ ตัวนี้นะครับโอย้ำค่าตัวนะครับราคาอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ รับส่วนลดจุกๆไปเลยนะครับ หนึ่งแสน บาทนะฮะหรือว่าจะดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่ปีนะครับผม รถมีหลายสีนะครับโอไปดูคอมเมนต์โอได้นะฮะโอทิ้งไว้ในลิงก์ให้นะครับก็คือจะระบุสีให้ด้วยนะครับว่ามีสีไหนบ้างนะครับผม สนใจโปรดีๆแบบนี้นะครับสแกน คิว อาร์ Code โอด้านล่างได้นะครับแล้วก็ติดต่อได้ที่เบอร์นะครับศูนย์ เก้า หกนะครับ เก้า หก เจ็ด ห้า สี่ หนึ่ง นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับโอขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าคลิปหน้านะครับโอจะมากับรถแนวไหนนะฮะจะแนวแต่งหรือแนวเดิมนะครับต้องติดตามกันด้วยนะครับผม ครับสวัสดีครับ หายเป็นด้วยเหรอ